สวัสดีครับพ่อทั้งหลาย ว่าสิมาเฮ็ดคลิปสั้นเว้าถึงเรื่องความรักการแอบรักของคนบ้านบ้านค่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดเป็นซีรีส์เป็นละครสั้นก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ว่าสิมาเว้าเรื่องการแอบฮักของคนแอบฮักนี่มันเป็นจั่งใดน้อ ได้แต่แอบมักเขาแล้วเขาจะรู้เรื่องบ่น้อ สิบอกไปว่ามักเขาก็ย้านเขาเครียดเนาะพี่น้อง ย้านเขาว่าบ่เจียมตัวแหมพี่น้อง โอ๊ย ข้อยเว้าถึงคนทั่วไปเดะพี่น้อง ความรักทั่วไปที่เคยพ้อเคยเจอมากับการแอบฮัก สิบอกเขาก็ย้านเขา เขาซังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ย้านเขา โอ๊ย แม่นอิหยังน้อ มาหยังนี่บ่ว่าอีกละ การแอบฮักกันนี่ก็เจ็บอยู่เดะล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บางเที่ยก็ได้เนาะ คนทั่วไปเด้อพี่น้องทั่วไป สำหรับคนที่อยากดึงดาวว่าซั้น โอ้ ดึงดาวอยู่ไดน้อพี่น้อง นี่ว่าสิเฮ็ดก็มีแต่หมู่พี่น้องเอ้ย พอสิเป็นละครสั้นเป็นสิเฮ็ดได้บ่ สิบอกว่ามักเขาก็ย้านเขาเครียด สิบอกว่ามักเขาก็ย้านเขารำคาญ เขารู้ความจริงว่าเรามักหลายก็สิโพดโพดก็สิเครียดกันไปก็สิยาก คนแอบฮักก็สิเจ็บคักกว่าเก่าอีกว่าซั้นน่ะ มักก็บ่กล้าบอก บอกไปก็ย้านเครียด เครียดไปแล้วก็ย้านอกหักอีก ฮัก คนเราเนี่ยน้อย้านแต่ความอกหักนะคนบ้านบ้าน <laughs> ความฮักของคนบ้านเด้อเนาะ ฮักเขาในแบบที่เราเป็นนี่ล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปสวยงามสวยหรูแบบความฮักของผู้อื่นเขาดอก ฮักของเราเป็นแบบใดก็เป็นแบบนั้นล่ะพี่น้อง ฮักในรูปแบบของเรานี่ล่ะ บ่ต้องไปใส่ใจความรัก โอ้ สนใจว่าจะต้องเป็นรูปแบบใดคือคนอื่นเขาดอก เราเป็นแบบใดก็เป็นแบบนั้นล่ะ เขาฮักเราก็ต้องฮักเราในแบบที่เราเป็นล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเขาบ่มักเราก็เป็นที่เราเป็นคือเก่าล่ะ เป็นแบบที่เราเป็นนั่นล่ะพี่น้อง สิเป็นละครสั้นได้บ่น้อ สิเป็นให้ได้หรือบ่นี่ฮึ <laughs> โอ๊ย สิเฮ็ดจั่งใดน้อ การระบายความแอบฮักน้อ การแอบมักผู้บ่าวคนบ้านบ้าน มักเขาเด้อ มักเขาหลายว่าซั้น บางเที่ยมักหลายก็สิมีน้ำตาซั้นตั่ว เออ มันน้ำตากับความรักนี่มันก็เป็นของคู่กันเดะล่ะพี่น้องเนาะ แอบมักก็ได้เดะแอบมักไปวันวันบ่กล้าบอกเขาอะนะ ความรักที่มีในใจก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ ว่าซั้นเด้อพี่น้อง